ไปลงทีม เอส ซี จี เมืองทอง ตอนนั้นเอส
งานเป็นไง
ซี จี เมืองทองมีทั้งพี่โก้ดัสกร มาริโอ ยูรอฟสกี้ เคตันซินวา จำได้เลยกวินธรรมสัจจานันท์
อายุสิบเจ็ดก็คือประมาณ หกปีที่แล้วหกปีที่แล้วก็คือมีมีตัวดังๆเยอะแล้วเราลง
ใช่ ดังๆเยอะ ลง ลงในครึ่งหลัง แล้วคือโค้ชเตี้ยบอกว่าถ้ามึงลงไปแล้วมึงเล่นได้ก็คือกูเซ็นมึงเลย ให้มึงเล่นเลย ผมยังจำได้ในทุกวันนี้เลยครับ ในอนาคตก็อยากอยากจะไปต่างประเทศอยู่แล้ว ได้ไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็ได้ไปเรียนรู้ว่าคนที่เก่งๆกว่าเรามีเยอะ
ไอดอลมีไอดอลไหมตั้งแต่เด็ก
ไอดอลอ่ะจริงๆอ่ะผมคือคนเดียวเลยก็คือคนเดียวกับคุณพ่อที่มีไอดอลเหมือนกัน
วันนี้นะผมได้อยู่กับเท่นะฮะเจริญศักดิ์วงษ์กรณ์นะจากสมุทรปราการซิตี้ครับผมสวัสดีครับเท่ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับพี่จอมสวัสดีครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะก็จะต้องมีใส่พวกอ่า face shield หน่อย
ครับผม
นะฮะเท่เนี่ยติดหนึ่งนะฮะติดหนึ่งในดาวรุ่งของเอเชียนัดเท่มาคุยกันหน่อยแล้วก็มีข่าวกับเจลีกด้วย
อืม อ๋อครับผม
อ่าฮะอ่าช่วงนี้ก็ถือว่า happy อยู่น่าจะไม่ happy น่าจะเป็นเรื่องของเชลซี
<laughs>
<laughs> ปกติก็เชียร์เชลซี
ใช่ครับใช่เชียร์เชลซีทีมเดียวมาตลอด
ดูทุกนัดปะ
ไม่ตรงนั้นนะครับแต่วันวันไหนที่มันตรงกับเอ่อที่เราแข่งแล้วเราเก็บตัวก็จะจะไม่ได้ดูจะมาดูย้อนหลังหรือว่าไฮไลท์อย่างนี้ครับผม
อืม หลังๆดูก็ผลงานก็ไม่ค่อยดี
ใช่ครับหลังๆก็หลับอย่างเดียวเลยผมมาหลับอย่างเดียวเลยไม่ใช่ผลงานนะครับ
ดีแล้ว อ่าอย่างน้อยยังเชียร์เชลซี
<laughs> ครับผม
พี่นี่เชียร์นิวคาสเซิล
โอ้โหนิวคาสเซิลแต่ว่ามันเป็นทีมในตำนานน่าเชียร์นะครับนิวคาสเซิลนะผมว่า
อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตำนานที่เละพอสมควรนะ
ครับผม <laughs>
<laughs> อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ครับ ครับผม
อยากให้เล่าเรื่องชีวิต ตั้งแต่วัยเด็กก่อนเอาคร่าวๆนะฮะก่อนที่จะมาเป็นเท่วันนี้
อืมอืม เริ่มต้นจริงๆคือคือผมเกิดในครอบครัวที่แบบไม่ไม่ค่อยมีฐานะที่ดีเท่าไหร่ก็ก็จะมีพ่อแม่ที่คอยทำเกษตรกรเรื่องฟาร์มวัวหรือว่าไม่ก็เรื่องเอ่อชาวนาอะไรอย่างงี้ก็ก็ก็เติบโตมาจากตรงนั้นแล้วก็คุณพ่อก็เป็นนักฟุตบอลแต่ว่าไม่ได้นักฟุตบอลอาชีพอะไรตอนนั้นก็คือนักฟุตบอลธรรมดาธรรมดาตามโรงเรียนอะไรเงี้ยก็คือคุณพ่อก็อยากให้เล่นฟุตบอลแต่ว่าก็ไม่ได้บังคับลูกชายแล้วก็มันเป็นเป็นสิ่งที่ผมเลือกเองแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนมาโดยตลอดใช่ครับ
อันนี้คือหมายถึงที่กาญจนบุรี
ใช่ที่กาญจนบุรีครับผม
เกิดอำเภออะไรครับ
เอ่ออำเภอห้วยกระเจ้าครับห้วยกระเจ้า
อ๋อแสดงว่าก็คืออยู่เลยไปจากอำเภอเมืองไปพอสมควรนะ
ใช่ใช่ไกลจากเอ่อต่างออกจากแดนไปไกลอยู่เหมือนกัน
ตอนเด็กเนี่ยนอกจากเตะบอลเนี่ยเราก็ช่วยพ่อแม่ทำอะไรบ้าง
เอ่อวันหยุดก็ช่วยพ่อแม่ไปเลี้ยงวัวบ้างแล้วก็ส่วนมากก็จะเลี้ยงวัวครับไม่ค่อยได้ทำอะไรชีวิตก็ไม่ค่อยแบบได้ไปอยู่กับเพื่อนเท่าไหร่ถ้ามีวันหยุดก็จะซ้อมบอลเตะบอลคนเดียวเล่นบอลคนเดียว
เราไปเริ่มโฟกัสฟุตบอลตอนไหน
ก็คือโฟกัสจริงๆคือในในที่ผมเรียน อ่าประถมอ่ะมันก็จะมีฟุตบอลกีฬากลุ่มกีฬาสีอ่าแล้วเราก็ค่อยเริ่มเล่นเริ่มได้แชมป์ในเด็กๆแล้วคือเราก็เก่งเก่งในรุ่นนั้นแหละแล้วก็พอประมาณป
อ๋อ
หก แล้วก็เราได้เล่นกีฬาเขตคือคราวนี้มันก็จะจะใหญ่กว่ากีฬากลุ่ม
อ่า
อ่ามันก็จะเป็นของอำเภอละคราวนี้ก็คือเราไปเล่นแล้วก็เราเด่นแล้วก็มีแมวมองเมืองกาญมาดูตัวเรา
อ่า
แมวมองตอนนั้นก็คือหานักเตะที่เก่งๆจะเข้าไปอยู่ใน academy เมืองกาญเพื่อจะแข่งขันในระดับภาคในระดับภาคคือพวกจังหวัดกาญจังหวัดนครปฐมในภาคกลาง อ่าในในรุ่นสิบสองปีตอนนั้น
อ๋อ อ๋อตอนนั้นก็คือมีทีมเมืองกาญ
ใช่ครับ ใช่ใช่
รุ่นสิบสองปีก็คือประมาณสักสิบสิบเอ็ดสิบสองปีที่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
แล้วก็ได้เข้าไปอยู่ใน academy ของเมืองกาญปัจจุบันก็คือทีมเมืองกาญยูไนเต็ดปะ
ใช่ อ่าเมืองกาญเอ่อตอนนี้ยังเป็นเมืองกาญค้างคาวน้อยอยู่
เอฟซีเป็น
ก็จะมี academy ตรงนี้อยู่
อ๋อเหรอ อ๋อชื่อว่าอ๋ออ่าอ่าอ่าคือเมืองกาญชุดใหญ่เลยคือค้างคาวมหากาฬถูกไหม
อ่าใช่ใช่ครับ อ่าอันนั้นอันนั้นคือทีสามอันนั้นคือชุดใหญ่ของเมืองกาญ
อ๋อแล้วก็มี academy เขาเรียกกันค้างคาวน้อย
อ่าค้างคาวน้อยครับ
คือเจริญศักดิ์วงษ์กรณ์ก็เคยเป็นค้างคาวน้อยมาก่อน
ใช่ ใช่ใช่เคยครับ
อ๋อคือเคยฝึกฝึกใน academy เขา
ใช่ครับก็คือโค้ชก็คือชื่ออาจารย์อ่ากรวิทย์วิเศษสิงห์หรือว่าโค้ชสูตรตอนนี้ใช่ก็ยังทำอยู่ตรงนี้ใช่ครับ
อ๋อ อ่าเราก็เติบโตมาจากตรงนั้นอ่าก็คือยังอยู่ยังเก่งอยู่ในจังหวัด
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
แล้วแล้วหลังจากนั้นอ่ะมอต้นอ่ะ
หลังจากนั้นก็คือก็พาทีมค้างคาวน้อยนั้นอ่ะได้ได้แชมป์จริงๆอ่ะ เรากำลังจะจบป หก แล้วแล้วเราต้องหาที่การศึกษาใหม่ ก็คือเพื่อจะต่อยอดตรงนั้นก็คือหาโรงเรียนกีฬาผมใฝ่ฝันที่จะ
อืม
ไปคัดที่โรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรี เอฟ ซี
สุพรรณอ่า
อ่า
อยู่ตะวันตกเหมือนกันไม่ไกลมาก
อ่าใช่ครับโรงเรียนกีก็คือโรงเรียนกีฬาสุพรรณนั่นแหละก็คือตอนนั้นในวันนั้นน่ะดังมากแล้วก็เนี้ยเราเช็คข้อมูลแล้วก็คือโรงเรียนกีฬาสุพรรณอ่ะวัน วันที่จะต้องไปคัดอ่ะมันมี นักกีฬาที่เข้ามาคัดเยอะ ใช่ครับเป็นพันๆคน อ่าแล้วคราวนี้คราวเนี้ยเราอ่ะตัวเล็กเราก็ไม่คิดว่า
อืม
เราไม่คิดว่าสามารถจะต้อง ผ่านจุดนั้นได้เพราะว่า อันดับแรกที่กีฬาสุพรรณต้องการก็คือต้องสูงร้อยประมาณร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบเพราะว่าตอนนั้นเราสูงประมาณร้อยสามสิบกว่าๆเอง
หมายถึงอันนี้หมายถึงอายุป หก นะ
ใช่ใช่ครับยุคปหก
สูงร้อยสามสิบ
ใช่ครับเด็กมากเลยร้อยประมาณร้อยสามสามห้าสามหก
อ่า อ่าอ่า
โรงเรียนกีฬาสุพรรณต้องการสรีระมาก่อน
การเดินทางในชีวิตก็คล้ายๆกับชนาธิปเหมือนกันนะหมายถึงว่าก็ก็มีแบบว่าตอนเด็กก็แบบว่า
คล้ายๆ ก็
เสียเปรียบเรื่องสรีระคือเขาก็ไม่ได้ผิดนะที่เขาไม่เอาเราแต่เขาเขาก็ต้องมอง
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โทษหรือว่าไม่ได้อะไรก็คือเราก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวด้วยว่าตอนนั้นอ่ะเรายังไม่พร้อม
มองว่า อ่า อืม
ศักยภาพเรายัง
ตอนนั้นเล่นตำแหน่ง
ก็เล่นปีกเนี่ยครับ
เล่นปีกมีความเร็วเป็นอาวุธ
ปีกขวา ใช่มีความเร็วใช่ใช่ครับมีความเร็วเลย
อ่าแต่ว่าด้วยสรีระ
ใช่ หลังจากนั้นก็เบนเข็มไปคัดที่โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐมที่เพิ่งเพิ่งจะเปิดสถาบันได้ใหม่ไม่ไม่ไม่กี่ปี
อืม
อ่าแล้วคราวนี้ก็เลยเลยลองไปสมัครแล้วก็ไปไปไปคัดเลือกดู
อืม
วันไปคัดจำได้ว่ามีเด็กมาคัดประมาณสามร้อยกว่าคนได้ก็เยอะอยู่นะตอนนั้นอ่ะ
อ่าเอากี่คน
ใช่เอาประมาณสี่สิบคน ผม
สามร้อยเอาสี่สิบ
ใช่แล้วผมก็ติดหนึ่งในนั้นในวันนั้น
หนึ่งในเจ็ดหนึ่งในแปดอ่ะ
ใช่
แล้วก็ติด
ใช่ครับ
เข้าเรียนมอต้นที่นั่น
ใช่ครับ
แล้วก็อยู่
ยาว
ยาวจน
มามหกเลย
อ่ะแล้วไปอยู่แอร์ฟอร์ซได้ไง
ผมได้มาคัด แอร์ฟอร์ซ ก็คือโค้ชเจี๊ยบที่อยู่วัดพระงามได้ได้แนะนำมาแล้วก็มีครูโก้ อ่ารัฐกิจพนิชพิบูลได้พาผมมาคัดที่ แอร์ฟอร์ซ ตอนนั้นที่มีโค้ชสะสมพบประเสริฐอยู่
ก็ก็พูดง่ายๆคือยุคพี่เตี้ยทำแอร์ฟอร์ซ
อืมใช่ใช่ครับ
มีครูมีอาจารย์ในในที่สอนเราที่นครปฐมเขาก็แนะนำให้มาคัด
ใช่ ใช่แนะนำก็คือเหมือนแบบเด็กๆกำลังจะจบการศึกษาตรงนี้ละก็คืออยากหาหนทางให้เด็กๆได้ไป
อ๋อตอนตอนนั้นแอร์ฟอร์ซอยู่ลีก
ใช่ ที่ที่สองครับเพิ่งตกใช่เพิ่งเพิ่งหล่นจากไทยลีกมา
ลีกรอง อ่ะแสดงว่า เขาก็มองว่า ทีสองอาจจะคัดง่ายเด็กคนนี้มันมีแววอ่ะไปทีสองถ้าไปคัด
อ่าใช่ครับแล้วคือตอนนั้นในใน แอร์ฟอร์ซ ก็คือถ้าใครได้เป็นนักเตะก็คือมีโอกาสที่ได้รับข้าราชการด้วย อ่ามันเส้นทางมันก็เลยง่ายใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋ออ่าโอเคครูก็จะมองมองอะไรหลายอย่างเอ้ย ได้เป็นนักเตะอาจจะได้รับราชการทหารอากาศด้วย
ใช่ใช่ครับ
อ่าก็เลยก็เลยเอาแบบด้วยความเป็นครูอะนะเขาก็จะมองเราแบบว่า
อ่า ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยเอ็งไปตรงนี้ดิเอ็งไปตรงนั้นเผื่อจะมีลู่ทางตรงนั้นตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ครับก็หาหาหนทางให้ลูกศิษย์อะไรเงี้ย
อ่าโอเคแล้วเราก็ไปคัดมห้า
ใช่ใช่ ใช่ครับวันแรกไปคัดอ่ะเข้าเข้าตาอยู่ลงทีมกับไอวอรี่โคสอ่าครับ
รวมทีมกับ
ใช่
อ่าคนไอวอรี่โคส
ใช่ใช่ครับก็คือเหมือนเขาอยู่ในประเทศไทยแล้วเขามารวมตัวกันอะไรเงี้ย
ใน อ๋อเป็นทีมเฉพาะกิจอ่าแล้วมาอุ่นเครื่องกับแอร์ฟอร์ส
อ่า ใช่ใช่ครับ ใช่กระชับมิตรเฉพาะกิจแล้ววันนั้นนะไปตรงวันพอดีได้อุ่นเครื่องกับทีมนี้พอดีก็เคยก็คือไปเข้าตาเขาแต่โค้ชได้อยากเห็นอีกแมตช์หนึ่งเพราะว่าวันนั้นนะโค้ชเตี้ยไม่ได้มา
อ๋อ อ่ะ อ่า
อ่าก็คืออยากเห็นเราแล้วก็ นัดเรามาลงทีมอีกครั้งหนึ่งก็คือไปลงทีมกับ เอส ซี จี เมืองทอง
อุ่นเครื่องนะนี่อ๋อแต่ตอนตอนนั้นคนละลีกกันอยู่แล้ว
อุ่นเครื่อง ใช่ครับใช่
อ่ะ
ก็คือตอนนั้นเอส
แล้วผลงานเป็นไง
ซี จี เมืองทองมีทั้งพี่โก้ดัสกรมาริโอยูรอฟสกี้เคตันซินวาจำได้เลยกวินธรรมสัจจานันท์
อายุสิบเจ็ดก็คือประมาณ หกปีที่แล้วหกปีที่แล้วหกปีที่แล้วก็ประมาณ
ใช่ ใช่ครับใช่
ปีสองพันสิบสี่สองพันสิบห้าอ่ะก็นั่นอะ
อ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับก็
มาริโอยูรอฟสกี้
ใช่ครับ
ดัสกร
ใช่
กวิน
กวินเอ่อเคตันซินวา
เคตันด้วย
อ่าใช่ครับ
อ่า
ดาวดังเต็มเลยครับตอนนั้นพี่มงพี่มุ้ย น่าน่าจะอยู่นะแต่ว่าไม่ไม่น่าจะได้เล่นในวันนั้น
อ่ามุ้ยอาจจะอยู่อัลเมเรียหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่าอ่า
อ่าใช่ใช่ครับประมาณนั้น
อ่า ก็คือมีมีตัวดังๆเยอะ
ดังดังเยอะ
แล้วเราลง
ลงลงในครึ่งหลังแล้วคือโค้ชเตี้ยบอกว่าถ้ามึงลงไปแล้วมึงเล่นได้ก็คือกูเซ็นมึงเลยให้มึงเล่นเลย
พูดอย่างนี้เหรอ
พูดอย่างนี้เลยพูดอย่างนี้จริงๆเลยผมยังจำได้ในทุกวันนี้เลยครับ
อ๋อ เขาไม่รู้จักเรามาก่อน
ไม่รู้จักเราเรามาจากไหนยังไม่รู้ด้วยก็คือเด็กเด็กมาคัดแต่เขาก็ให้คัด
แต่ พูดกับทุกคนหรือว่าพูดคนเดียว
พูดเฉพาะกับผมคนเดียว
แบบถ้ามึงเล่นได้กูเซ็นมึง
ใช่
เล่นได้แต่เราก็ไม่รู้ว่าคำว่าเล่นได้ของเขามันคือเลเวลไหน
มันคืออะไรใช่ครับคือตอนนั้นฟุตบอลอาชีพเราก็ไม่รู้จักมากคือเราเพิ่งมาจากโรงเรียนกีฬา
อ่า อ่า
ก็คือลงไปแล้วทำประตูได้
เฮ้ยยิงได้คือยิงเมืองทองได้
ยิงเมืองทองด้วยใช่ครับยิงเมืองทองได้วันนั้นแพ้สี่หนึ่งผมยิงลูกหนึ่ง
เราลงไปนาทีอะไร
อุ้ยลงนาทีประมาณเจ็ดสิบมีเวลาประมาณยี่สิบนาทีลงครึ่งหลังด้วย
ยิงลูกหนึ่งยิงไงจำได้ไหม
ยิงลูกหนึ่งยิงไขว้ด้วยไขว้หลังด้วยครับ นั่นก็คือจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนที่ผมได้ ทำให้พี่เตี้ยได้ได้เชื่อมั่นในตัวผมในตอนนั้นแล้วก็ ในอีกไม่กี่วันก็เรียกผมมาเซ็นสัญญา
วันที่เซ็นนี่พอรู้สึกเป็นไง
ตื่นเต้นนะตอนนั้นก็ตื่นเต้นเลยก็ เอ่อเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยแล้วเราก็ทีมทหารอากาศเราก็ไปค้นประวัติก็ก็เป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งที่เพิ่งเพิ่งหล่นจากไทยลีกมาแล้วเป็นทีมในตำนานด้วยอย่างไม่ไม่ว่าจะเป็นพวกพี่ตุ๊กปิยพงศ์ที่เคยเล่นอ่าพวกดังๆพวกปีกขวาเร็วๆเยอะนะ
อ่าทีมใหญ่ อ่า อ่า มุ้ยก็เคยเล่น มุ้ยก็เคยเล่น
ใช่ใช่พี่มุ้ยก็เคยเล่นใช่ครับ
อ่า อ่าพี่ตุ๊กปิยพงษ์อะไรพวกนี้อ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ก็คือว่าเป็นทีมใหญ่เราก็ตื่นเต้นแล้วพ่อแม่เรา รู้สึกไงวัน
โอ้ดีใจครับดีใจดีใจมากคือเหมือนเรามีมีหนทาง หนทางที่ แสงสว่างนำพาเราแล้วคราวนี้ก็อยู่ที่เราแล้วว่าจะก้าวไปในแบบไหน
เราจะไปไหน และหลังจากนั้นก็ได้ลงเล่นทีสองไหม
ใช่ครับก็แมตช์แรกเปิดฤดูกาลเลกสองมาที่เราได้เข้าเสริมทัพก็คือแมตช์แรก เจอสุโขทัยเราก็ได้ลงเลยได้ลงเลยแต่ว่าได้ลงในครึ่งหลัง
อ่า ประมาณสักกี่ปีที่แล้วประมาณห้าห้าปีที่แล้ว
โอ้ ใช่ใช่ครับปีประมาณสองพันสิบห้านะสองพันสิบห้า สองพันสิบหกนี่แหละ
อ่าก็ประมาณห้าหกห้าหกปีที่แล้ว
ใช่ใช่ประมาณนั้นใช่ใช่ครับ
เป็นส่วนหนึ่งที่พาแอร์ฟอร์ซเลื่อนชั้นแล้วก็อยู่แอร์ฟอร์ซสามปี จนอายุประมาณ อ่ายี่สิบเอ็ด
ยี่สิบยี่สิบยี่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดใช่ครับ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ที่นี่ก็ซื้อมา
ใช่ที่นี่ก็ถูกที่นี่ซื้อมา
ก็คือสมุทรปราการซิตี้นะตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจที่จะได้เล่นไทยลีกครั้งแรกในชีวิตด้วยแล้วคือเราเข้ามาก็คือเราเข้ามาก็พอมีดีกรีติดทีมชาติสิบเก้าปีมามั่งอะไรมามั่งเงี้ย
อ่ะสิบอ่ะติดทีมชาติสิบเก้าปีแล้ว
ใช่ใช่ครับก็ ก็ก็ก็ดีใจที่ได้ได้มาอยู่ในทีมพัทยาอ่าแล้วก็หลายๆคนก็เป็นรุ่นพี่ที่เคยเล่นในทีมชาติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพวกพี่เคนพี่ชาสุปวีมีประทังพวกอะไรเงี้ยเราก็เคย
อืม อ๋อตอนนั้นมายังเป็นชื่อพัทยา
ใช่ใช่มายังเป็นชื่อพัทยาอยู่
จนมาปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นปีที่พีคที่สุดปีหนึ่งเลยอาจจะเป็นปีที่พีคที่สุดในชีวิตแล้วแหละที่ที่เตะบอลมาจนถึงตอนเนี้ย
อืม ครับ
เริ่มต้นจากเล่น ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียเป็นดาวซันโว
ครับผม ครับ
เป็นนักเตะไทยคนแรกนะฮะที่ได้ดาวซันโวเอเชียนะในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนี้เป็นประวัติศาสตร์วันที่แบบเอ้ย
อืม ครับ
เอ เอฟ ซี ส่งถ้วยมาประเทศไทยอะ ถ้วยดาวซันโว
ครับ
รู้สึกไงบ้าง
จริงๆอ่ะผมอ่ะ วันนั้นอ่ะกลับบ้าน
อ่า
แล้วมันตรงกับวันที่เกาหลีชิงกับซาอุพอดีแล้วคราวเนี้ยทีมงานทางทีมชาติก็โทรมาว่าให้เตรียมตัวไว้เพราะว่าเรายิงสามประตูและคน
อ่า
คนของเกาหลียิงสองประตูแล้วก็ของซาอุยิงสองประตูก็คือในเกมเกมนี้เขาคาดเดาว่ามันจะไม่มีการยิงเกิดขึ้นเพราะว่าบอลมันสูสีกัน
อืม
อาจจะต้องต่อเวลาหรือว่าอะไรก็คือคือทำให้เราเตรียมตัวไว้ถึงมีคนใดคนหนึ่งที่ยิงสองประตู เพิ่มสกอร์ในวันนั้นเป็นหนึ่งประตูเท่ากับเราเราก็ได้อยู่ดี
อืม
อ่าคือจริงๆต้องต้องยิงสองลูกถึงจะได้ได้ถ้วยนั้นไปแล้วเรานั่งนั่งอยู่บ้านดูบอลนี่แหละก็ดูคู่นั้นแหละก็คือก็ดีใจครับพอจบการแข่งขันไม่มีคนทำประตูได้แล้วแล้วเป็นเราเราก็อึ้งอยู่สักพักหนึ่งว่ามันมันมันเป็นเราได้ไงเงี้ย
อ่า อืม เออมันเป็นละเอ้ยมันเหมือนว่าดาวซันโว
ใช่มันมัน คือมัน
ดาวซันโวฟุตบอลฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย
มัน ใช่พี่มันมันไม่ใช่ของอาเซียนหรือว่าอะไรแต่มันเป็นของเอเชียแล้วอะคือมันแล้วเราเป็นคนแรก
อ่า อืม
ยังโอ้โหพี่ๆที่เขาเก่งๆเยอะๆที่ผ่านมายังแบบยังไม่ได้เลยเงี้ยแล้วมันมันเป็นเราอะพี่มันทำตัวไม่ถูกใช่ครับมันทำตัวไม่ถูก
อ่า อ่า อืม รู้สึกไงบ้างได้แบบได้ติดดาวรุ่งยอดเยี่ยม
อืมโอ้โห
เอเชีย
รู้สึกอันนี้รู้สึกดีใจดีใจมากครับเพราะว่าเรา เป็นคนแรกด้วยที่เคยได้ติดยี่สิบดาวรุ่งแล้วก็ได้ไปอยู่ใน list รายชื่อชั้นนำอย่างคูโบะ อ่า
อืม
อะไรนะอ่าอ่าใช่ครับมีมีนักเตะทั้งยุโรปเคลีกเจลีกมันมีนักเตะที่ชั้นนำทั้งนั้นแล้วคือเราได้เป็นหนึ่งในนั้นแล้วคือเป็นอะไรที่พูดไม่ถูกและดีใจมาก
ลีกังอิน อืม ต่อให้ได้หรือไม่ได้ก็ถือว่าเราได้
ๆไม่เสียใจแน่นอน
อยู่ในระดับแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เอเอฟซี หรือสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียเขามองเราแล้วถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่
อืม ไอดอลมีไอดอลไหมตั้งแต่เด็ก
ไอดอลอ่ะจริงๆอ่ะผมคือคนเดียวเลยก็คือคนเดียวกับคุณพ่อที่มีไอดอลเหมือนกันคือซาเดดีซีดานอ่าใช่ครับก็คือดูฟุตบอลครั้งแรกเลยก็คือดูฟุตบอลโลกปีสองพันหกที่
อ๋อเหรอ ปีสองพันหกที่ฝรั่งเศสเข้าชิงอิตาลี
ฝรั่งเศส ชิงอิตาลีใช่แล้ววันนั้นซีดานจารึกประวัติศาสตร์ด้วยการโขกผู้เล่นของอิตาลีนั่นแหละ
อ่า
คือผมก็จำ
คือคือไม่ได้เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นเหรอ
ใช่ครับจริงๆก็คือไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้เกลียดหรือว่าอะไรอ่ะ
เราเราไม่เราเราเราชอบเพราะเราชอบเพราะอะไรไหม
โอ้โหด้วยสไตล์การเล่นคือตอนนั้นอ่ะซีดานอ่ะมันเหมือนการเล่นของเขาเหมือนสะกดจิตคนดู
เอาสไตล์
ว่าทำไมคนเนี้ยอยากให้เราจดจ้องแต่คนเนี้ย
แต่ว่าด้วยตำแหน่งด้วยอะไรเราก็คนละ
ก็คน
วิธีการเล่นคนละแบบ
คนละแบบแต่แค่ว่าศึกษา วิธีการตัวรอดของซีดานแค่นั้น
อ๋อวิธีการเอาตัวรอดตัวหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อสอง
ใช่และการและการจ่ายบอลที่เฉลียวฉลาดใช่ครับ
อ่า
คือซีดานเป็นคนที่เล่นฟุตบอลว่าไม่ต้องจำเป็นต้องเลี้ยงแต่คือเลี้ยงในจังหวะที่ควรจะเลี้ยงเขารู้จังหวะที่จะเล่น
เออใช่ใช่
ใช่เป็นคนที่เก่งมากใช่ครับ
เล่นน้อยแต่ได้มาก
ใช่เล่นน้อยแต่ได้มากคือเล่นน้อยแต่ว่าผลประโยชน์ที่มากับทีมอะเยอะ
อืม อ่า
อ่าเล่นเพื่อตัวเองอะน้อยแต่เพื่อทีมอะมาก
อ่า อืม
อืม
less is more ก็คือแบบทำอะไรน้อยๆแต่ผลมันได้มาก
ใช่ ใช่ครับใช่
ไม่ต้องเสียพลังงานเยอะ
ใช่
อีกอย่างหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของเท่ก็คือการได้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรก
ครับผม
แม้จะยังไม่มีเกม official แต่ก็ถือว่าได้เข้าแคมป์
อ่า ใช่ครับ
นัดแรกเจอกับนครปฐม
อ่านครปฐมโรงเรียนเก่าด้วย
อ่าใช่โรงเรียนเก่าแล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่หลุดแต่ติดน้ำ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ยิงออก
ใช่ไหม ความรู้สึกในการติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรก
ก็ดีใจดีใจมากๆที่ทุกครั้งที่ติดทีมชาติก็คือดีใจหมดแล้วนี่มันเป็นทีมชาติชุดใหญ่ด้วยก้าวข้ามจากเยาวชนมาเป็นผู้ใหญ่แล้วแหละก็คือก็ต้องก็ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ได้ศึกษากับ รุ่นพี่หลายๆคนไม่ว่าจะเป็น พวกพี่นิวพี่ตัง
อืม
นิวทิติพันธ์นิวพีรดลพวกอะไรเงี้ยก็คือเราก็อยู่ร่วมกันมาตลอดแล้วก็ได้เจอกันตลอดก็คือ
อืม อืม
ทำให้เราไม่ได้ตื่นเต้นมากมายก็คือ ก็ต้องขอบคุณทางนิชิโนะด้วยที่ให้ความสำคัญผมตั้งแต่อายุยี่สิบสามแล้ว แล้วก็ได้ดันไปถึงชุดใหญ่แล้วก็ต่อจากนี้ก็คือก็ต้องเป็นผลงานของผมเองเองละที่จะได้
อืม
เอ่ออยากมีชื่อไปคัดฟุตบอลโลกหรือไม่ก็รายการ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับ
อ่ะก็คือก็คืออยากจะเกาะเกาะชุดใหญ่ไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่า ก็คือเป้าหมายต่อไป ใช่ใช่ใช่ครับใช่
นะ เป้าหมายในอนาคตของเจริญศักดิ์วงษ์กรณ์อยากไปถึงระดับไหน
เป้าหมายของผมถ้าในสโมสรก็คืออยากพาสมุทรปราการซิตี้ ทีมเนี้ยไปให้ไกลที่สุดไปให้ไกลที่จะไปไกลได้อะใช่ครับก็คือตั้งตั้งเป้าไว้ไม่ต้องถึงแชมป์ก็ได้ก็อาจจะไปเป็น
แชมป์
เอ เอฟ ซี
เอ เอฟ ซี สักครั้ง
ใช่แล้วก็ค่อยมองค่อยมองถึงแชมป์
อืม
ใช่ครับแล้วก็ในนามทีมชาติก็ อยากจะติดทุกชุดแล้วก็เรื่อยๆไปไม่ว่าจะเป็นรายการไหนหรือว่ารายการ อะไรก็ได้แต่ว่าแค่ว่ามีชื่อตลอดอะไรเงี้ยแต่ก็ในอนาคตก็อยากอยากจะไปต่างประเทศอยู่แล้วได้ไปพัฒนาตัวเองแล้วก็ได้ไปเรียนรู้ว่าคนที่เก่งๆกว่าเรามีเยอะ
อืม อืม
ใช่ครับผมชอบอยู่กับคนเก่งเก่งกว่าเพื่อเราจะได้เรียนรู้เพื่อเราจะได้ซึมซับและดูดดูดวิชาออกมาชอบชอบเป็นคนแบบนี้
อยากลอง ทีมไหนก็ได้
ทีมไหนก็ได้ ขอแค่ได้ไป
อ่า
ครับผม
อยากไปลองว่าแบบ
ใช่ครับ
คือชอบความท้าทาย
ใช่ใช่ครับ
แม่งเจอคนเก่งกว่าแล้วต้อง
ใช่ใช่ใช่
ก้าวข้ามกำแพง
ใช่ชอบเป็นคนที่อยากเอาชนะคนเก่งอ่ะ
อ่า
อ่า
ต่อให้แพ้ก็กลับมาก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่ามันล้มเหลว
ไม่ใช่ไม่ล้มเหลวแน่นอนได้ประโยชน์มาด้วยซ้ำ
อ่า อ่าโอเค
ใช่ครับผม
มีเด็กๆรุ่นน้องหลายคนอ่ะทั้งจาก
ครับ
จังหวัดเดียวกันหรือว่าจากโรงเรียนกีฬานครนครปฐมกีฬาเทศบาลนครนครปฐม
อืมอืมครับ
มองเราเป็นไอดอลแล้ว
ครับ
จากเราวันหนึ่งเรามีไอดอลคนอื่นเราจะเคยเห็นชนาธิปเคยเห็นอะไรอย่างนี้
อืม ครับผม
วันนี้เรามีไอดอลแล้วอยากบอกเด็กๆไงบ้าง
ผมก็อยากจะบอกเด็กๆว่าทุกคนที่เก่งๆอ่ะเอาเป็นไอดอลได้แต่คือว่าอยากให้น้องๆโตมาแล้วน้องๆอยากให้น้องๆเก่งกว่าพวกพี่ๆที่เป็นไอดอลคือน้องๆทุกคนอย่าอย่าหยุดพัฒนาแล้วก็
อ่า
อย่าอย่าทิ้งความฝันหรือว่าไม่ก็หรือว่าท้ออะไรเงี้ยก็คืออยากให้น้องพัฒนาต่อไปเพราะว่าฟุตบอลมันมันไม่ได้มีโอกาสให้เราเสมอคือถ้ามีโอกาสมาเราก็ต้องไขว่คว้าให้ได้คือสิ่งหนึ่งที่ ที่เราจะประสบความสำเร็จได้ก็คือเราเราไม่หยุดซ้อม เราเราไม่ขี้เกียจก็คือให้คิดเสมอว่าพรแสวงจะชนะพรสวรรค์ต่อให้คุณเก่งขนาดไหนแต่ถ้าคุณคุณไม่ซ้อมคุณไม่เชื่อฟังโค้ชคุณไม่มีระเบียบวินัย มันก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จคือของพวกนี้มันต้องต้องมาคู่กัน
อืม
คือแล้วก็สุดท้ายก็คืออยู่ที่ตัวคุณแล้วก็สิ่งที่ดีที่สุดในในชีวิตที่จะสู้ได้คือครอบครัว ครับผมก็อยากจะฝากน้องๆรุ่นหลังไว้เป็นข้อคิด
อืม อืม
ครับ
วันหนึ่งซ้อมกี่มื้อ
จริงๆอ่ะผมอ่ะ ซ้อมสามมื้อคน ของผมเองนะ
จริงเหรอนักบอลปกติมันหนึ่งถึงสองเราสาม
ก็ก็ ใช่ครับแต่แต่ผมมีสามคือผมจะมีเช้า เช้าก็คือผมเข้าฟิตเนส
คนเดียว
อ่าก็จะมีโปรแกรมของตัวเองใช่คนเดียวที่คอนโดอ่าแล้วก็รอซ้อมเย็นซ้อมเย็นนี่หนึ่งมื้อแต่ถ้า
อ่า อ่า
ถ้าซ้อมเกียรติธานีก็จะมีอีกมื้อนึงก็คือมื้อที่สามก็คือจะเข้าห้องฟิตเนสตอนหลังซ้อม
อ๋อหมายถึงตัวเราเองด้วยคนเดียว
อ่า ใช่ตัวเราเองใช่ครับเราก็จะ train ตัวเองตลอด
อ่า แล้วสุดท้ายแล้วฝากอะไรกับแฟนบอลหน่อยครับ
ก็
ฝากฝากสมุทรปราการซิตี้ฝากอ่าไอจีฝากอะไรตัวเองอ่ะ
อ่า ครับก็อยากจะฝากถึงแฟนบอลสมุทรปราการซิตี้ในปี สองพันยี่สิบ หรือไม่ก็ ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ที่เราได้ก้าวก้าวผ่านกันมาไม่ว่าจะเป็นช่วงที่สโมสรผลงานไม่ดีหรือผลงานดีก็ทุกคนยังยังอยู่กับสโมสรเสมอแล้วก็ต้องขอบคุณทางพี่เจี๊ยบทางทางโค้ชอิชิที่เชื่อมั่นในนักเตะลูกทีมทุกคนแล้วก็พี่ๆในทีมที่ยังคอย
ครับ
support ซึ่งกันและกันเหมือนครอบครัวก็อยากจะขอบคุณตรงนี้แล้วก็อยากจะฝากถึงแฟนบอลชาวไทยที่เป็นกำลังใจให้ผมทั้งทีมชาติและไม่ก็สโมสรอื่นก็คือทุกๆคนจะมีสโมสรเชียร์เป็นของตัวเองเนี่ยก็ก็เจอที่ไหนก็ทักทายกันได้ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็อยากให้อดใจนิดนึงก็ตอนนี้ก็โรคโรคเราก็ยังระบาดอยู่ก็อยากจะอยากอยากจะเห็นแฟนบอลเข้ามาชมในฟุตบอลอยู่แล้วในสนามอะไรเงี้ยก็อยาก
อืม อืม
อยากจะช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยผ่านวิกฤตตรงนี้กันไปได้ก็ช่วยดูแลตัวเองกันนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็อยากจะฝากถึงแล้วก็
ครับ
อยากจะฝากถึงเอ่อช่วยกดติดตามเพจสโมสรสมุทรปราการซิตี้แล้วก็ของผมเองเท่เจริญศักดิ์ทั้ง ไอ จี และ Facebook ได้เลยครับผม
อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะครับสำหรับ
ครับ ครับผม
เพจแล้วก็ช่องทางการติดต่อหรือว่าช่องทางการติดตามทั้งเท่เจริญศักดิ์วงศ์กรแล้วก็สมุทรปราการซิตี้
ครับ ครับผม
นะแล้วก็ตอนวันนี้นะครับก็ติดตามผมด้วยนะครับจอนนะมีทั้งเพจแล้วก็มีทั้ง YouTube นะครับจอนนะครับก็ไปกดไลค์กด
ครับ อื มครับผม
Subscribe นะครับไลค์ถ้าไหนชอบ วิดีโอนี้นะชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe กันได้นะวันนี้ผมจอนขจรโจโจ้ธนาเศรษฐ์แล้วก็เท่เจริญศักดิ์วงศ์กรต้องขอบคุณมากนะครับแล้วก็วันนี้ก็สนุกมากนะ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
เรามานั่งถ่ายกันสบายๆนะครับแถว
<chuckles> ครับ
คอนโดของเท่ที่อยู่แถวเอแบคมานาก็คือใกล้สนามซ้อมอ่ะ
ครับผม อ่าเอแบกบางนาใช่ใช่ครับใกล้ๆสนามซ้อม
อืมนะฮะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับในเทปต่อไปแล้วก็
ครับผม
หวังว่าฟุตบอลจะกลับมาเตะโดยเร็ว
ใช่ใช่หวังว่าอย่างนั้นครับผม
นะครับ ครับผมครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ